วันเด็กวันที่เท่าไหร่นะ13 12 12นะวันเด็ก ของเล่นที่อยู่ด้านหลังผมนี้ลดราคาหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเปิดแมสหน่อยเดี๋ยวไม่จริงใจ นี่ก็ลูกค้ามาซื้อของเติมอยู่นะครับที่เปิดไซส์ XL นะครับ ไหนหมุนกล้องมาหน่อยหมุนกล้องมาหน่อย เจมาซื้อของเยอะมากนะครับไซส์ XL ที่อยู่ตรงวังน้อยนะครับ นี่ฟาโมนี่นะลูกค้า นี่ อ่ะมา วันนี้เราไลฟ์ของเล่นนะเราไม่นอกเรื่องดีกว่านะครับลูกค้าปีใหม่ทุกปีต้องมีของเล่นร้านนะครับเพราะว่าของเล่นจะขายดีเนื่องจากคนเอาไปแจกกันเยอะนะครับก็มีอะไรบ้างนะครับ ลดราคาหมดทัดดาวเอาใจเด็กๆนะเอาใจคนขายด้วยนะครับลดราคาของเล่นทั้งร้านเลยเดือนนี้นะครับจนถึงวันที่31มกราคมนะครับลูกค้าเป่าฟองนะแล้วช่วงนี้ของเล่นจะเข้าเยอะด้วยนะครับลดราคานะครับ2ตัวนี้ขายดีมากนะครับ2ตัวนี้ขายดีมากนะแล้วลูกค้าไม่ต้องกลัวนะของเล่นเรามีมอกหมดนะครับมีมอกหมดนะครับนี่นะครับ นี้เพิ่งจะจัดเสร็จเมื่อเช้านี่ยุบไปแล้วนะครับ ตัวนี้ขายดีมากนะครับ ส่งอยู่15บาทนะลูกค้าตัวปั๊มเกาหลีนะดินน้ำมันไร้สารพิษนะครับ90บาทต่อแพ็คลดเหลือ86นะลูกค้าลดไป4บาทต่อแพ็คนะลูกค้าซื้อ10แพ็คนี่ก็ลดไป40บาทแล้วนะครับตัวนี้ขายดีมากนะครับแล้วคนนิยมไปแจกแล้วก็ของเล่นเวลาเขาแจกกันเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะครับอย่างอันนี้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะไม่ต้องคิดมากนะครับอย่างพวกนี้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับเรามีอะไรอีกของเล่นนะครับบางอย่างผมก็ยังเล่นไม่เป็นนี่ลูกข่างนะ หนึ่งเล่นให้ดูหน่อยเรามีลูกข่างนะครับแล้วของเล่นที่ทัดดาวเราดีอย่างนะลูกค้าเพราะส่วนมากแล้วเนี่ยมันสามารถตั้งอย่างนี้ได้เลยนะคือมีแพคเกจจิ้งในตัวนะพร้อมขายสวยงามราคา15บาทนี่ลูกค้าดูเป็นลูกข่างมีไฟนะ อ๋อนี่ไงนี่ไงหมุนแล้วแล้วมีไฟด้วยนะมีไฟด้วยนะตัวนี้ลูกข่างมีไฟนะครับตัวไหนไม่มีไฟเปลี่ยนได้นะครับโอ้โหเครื่องสำอางเด็กตายแล้วเครื่องสำอางเด็กนะครับนี่แพคเกจจิ้งก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับมาเป็นกล่องลูกค้าสามารถพับฝาขายได้เลยนะนี่ ลดราคานะลูกค้าทั้งเดือนนะแต่ช่วงที่ลูกค้าจะขายดีที่สุดก็คือก่อนวันเด็กก็คือช่วงนี้แหละนะครับรีบมาซื้อไปกันนะครับของเล่นนะครับมาต่อชุดระบายสีนะครับพวกนี้ลดราคาหมดนะครับทุกอย่างนะที่วางอยู่ตรงนี้ลด 5% นะครับลูกค้าปั๊มเกาหลีนี่ตัวนี้ผมขายมายาวนานมากนะครับเด็กๆเนี่ยชอบมากนะครับรุ่นผมยังทันเล่นอยู่เลยก็คือเอาตัวปั๊มเนี่ยมาปั๊มกับหมึกแล้วก็ไปปั๊มตามกำแพง <laughs> ปั๊มแพงบ้านปั๊มตามอะไรมั่วไปหมดเลยนะครับมีมอกเหมือนเดิมนะครับลูกค้าเอาตัวนี้ไม่ต้องมีมอกอันนี้ไม่อันตรายนะครับลูกค้าเชือกกระโดดอันนี้ก็ขายมานานมากแล้วแกะให้ลูกค้าดูดีกว่าแพคเกจจิ้งก็เป็นภาษาเกาหลีเลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะตัวนี้โหลละ180บาทชิ้นละ15บาทนะครับลด 5% นะครับจะเหลืออยู่171นะครับนี่ อย่างนี้นะครับ สวยนะลูกค้ามี2สีนะครับสีเขียวกับสีชมพู ต่อมานะครับ5บาทไอตัวนี้ขายดีมากมันชิ้นใหญ่ลูกค้าเห็นไหมครับมันจะมีที่ตักทรายด้านในแล้วก็เป็นรถนะแล้วก็มีตัวตักทรายอยู่ด้านในนะครับตัวนี้ขายดีมากนะครับเพราะว่าชิ้นใหญ่คือของเล่นมันเป็นของขายดีอยู่แล้วด้วยนะลูกค้าถามว่าทำไมมันขายดีเพราะเด็กสมมติเขามีชิ้นนี้แล้วเขาก็อยากจะมีชิ้นอื่ อื่นๆไปเรื่อยๆถูกไหมครับผมด้วยความที่มีลูก4 ขวบนะผมรู้ชัดเจนเลยคือมันการซื้อของเล่นไม่มีวันสิ้นสุดซื้อได้ใหม่ตลอดหายตลอดพังตลอดนะครับบางอย่างนี่ซื้อมารอบเดียวนี่คือเสียแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยคนชอบเข้ามาร้าน20เพื่อซื้อของเล่นเพราะมันถูกลูกค้าเพราะเดี๋ยวซื้อแล้วมันก็พังมันก็เสียเนี่ยแล้วดูแต่ละอย่างมันน่าสนใจมากนะครับแล้วร้านทัดดาวเราตัวพลิกๆตัวที่ร้านอื่นไม่ค่อยมีก็คือพวกโมเดลรถ ร้านอื่นไม่ค่อยมีนะลูกค้าของแบบนี้ที่ร้านทัดดาวจะเป็น signature นะครับ signature แปลว่าเอกลักษณ์นะครับพวกนี้เป็นเอกลักษณ์ของเราพวกนี้เราจะมีเยอะนี่พวกนี้เป็นเอกลักษณ์ของเราตัวนี้ก็15 บาทนะครับลูกค้าแล้วดูงานเนียนมากลูกค้าดูสกรีนที่เขาสกรีนไปบนตัวรถสกรีนเขาเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีฉีกเลยลูกค้าเห็นไหมครับรอยไม่มีเปื้อนเลยสกรีนแบบเนียบมากนะครับนี่ อ่ะพวกเลโก้นินจาโกก็มีนะครับนินจาโกคนถามหาตลอดนะครับนี่มีมอกเหมือนเดิมนะครับหลายคนถามนะครับผมก็เลยบอกในไลฟ์บ่อยนิดนึงนะครับมันก็จะได้เป็นเลโก้ตัวการ์ตูนตามหน้ากล่องนะครับก็จะมีแบบตามหน้ากล่องอยู่ด้านในกล่องอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นเลโก้ราคา180 บาทลดเหลือ171 บาทนะครับลดราคาทุกอย่างนะครับของเล่นในร้านตอนนี้ลดราคาทั้งหมดเลยลูกค้าผมพาไปดูด้านหลังดีกว่ามีอะไรบ้าง นะครับของเล่นที่ขายดีนะครับลูกค้าดินน้ำมันเป็นของเล่นที่ขายดีถ้าเทียบสัดส่วนแล้วดินน้ำมันกระเป๋าฟองจะขายดีที่สุดนะครับนี่ด้านนี้ของซาจานะครับมีครบแม่สีนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่4ก้อนเนาะ4ก้อนขายอยู่180 บาทนะครับลูกค้า ลูกบอลนะครับแต่ลูกค้าต้องเอาไปเป่าลมเอานะนี่ลูกบอลเป็นลูกบอลยางนะครับตัวนี้ก็มีนะครับให้ผมคัดเน้นๆให้ไหมลูกค้าเป่าฟองขายดีดินน้ำมันขายดีถ้าคัดเน้นๆนะถ้าลูกค้าจะลงแล้วที่ร้านไม่มีเนี่ยพลาดเลยนะร้าน20ต้องมีทุกตัวนะครับพวกนี้เป่าฟองดินน้ำมันต้องมีนะครับแล้วก็ดินน้ำมันตัวนี้ต้องมีนะครับนี่ ต้องมีนะลูกค้า การที่เรามีของเทศกาลเข้ามาในร้านมันจะทำให้ร้านเราดูน่าดึงดูดดูแปลกใหม่จากร้านอื่นเพราะว่าเราไม่ได้มีของแค่20 บาทขายวันสงกรานต์ทำไมเขาต้องเปลี่ยนไปใส่ชุดลายดอกทำไมต้องมีสินค้าเกี่ยวกับสงกรานต์เข้ามาครับทำให้ลูกค้ารู้สึกอันนี้มันแปลกใหม่แล้วตรงนี้แหละจะเป็นจุดเด่นที่เอาชนะคู่แข่งได้พอวันเด็กปุ๊บลูกค้าทำธีมวันเด็กเลยลงสินค้าเด็กจัดเป็นโซนหนึ่งขึ้นมามันก็จะทำให้ร้านลูกค้าดูแตกต่างจากร้านอื่นและถ้าลูกค้าทำแบบนี้ในทุกๆเทศกาลนะครับเหมือนที่ทัดดาวเราทำเนี่ยร้านเราก็จะดูดึงดูดเห็นไหมฮะลูกค้ามา อันนี้เด็กผู้หญิงเนี่ยพวกนี้ลูกค้าผมตั้งแต่ร้านผมอยู่ตลาดไทยนะไอตัวนี้ขายมานานมากไม่ใช่ว่าขายไม่ดีนะคนเนี่ยถามหาตลอดนะครับมันเป็นไข่แล้วก็มีเด็กผู้หญิงอยู่ข้างในไข่อีกทีนึงนะครับ15 บาท180 บาทลดเหลือ171 บาทนะครับ180 คืออะไรคือราคาต่อโหล15 บาทคือราคาต่อชิ้นนะครับไดโนเสาร์ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วก็สวยด้วยบิดไขลานได้ลูกค้าสังเกตไหมว่ากล่อง packaging เราเนี่ยมันสามารถพับได้นะครับ พับได้แล้วเราก็สวยด้วยสนใจแฟรนไชส์ลูกค้าเดือนนี้เราแถมคอมพิวเตอร์ให้ชุดหนึ่งนะลูกค้าคุ้มสุดๆนะฮะแล้วก็เจ้าไหนนะครับที่มัดจำมาแล้วยังไม่มีพนักงานโทรหาไม่ต้องตกใจนะครับคิวเราเยอะมากนะครับเมื่อกี้มีลูกค้าทักเข้ามาบอกว่ามัดจำไปแล้ว2 วันทำไมยังไม่ติดต่อมาเลยนะครับจะเปิดเดือนหน้านะครับเราก็ยังทำตามคิวไปเรื่อยๆนะครับแต่บอกเลยว่าเราทำเสร็จก่อนที่ลูกค้าจะเปิดร้านอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ อ่ะไดโนเสาร์มันจะไขลานได้นะลูกค้าแล้วก็บิดบิด นี่ไขลานแล้วก็เดินด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกไปนะครับนี่แล้วลูกค้าดูเนี่ยเห็นไหมฮะกล่องเราทุกกล่องเนี่ยมันพับเปิดได้เห็นไหมอย่างนี้มันก็จะน่าสนใจมากขึ้นเห็นไหมครับแล้วมีมอกหมดนะครับนี่ นี่เห็นไหมฮะสังเกตไหมว่าของทัดดาว Signature เราความแปลกใหม่ของเราก็คือของเนี่ยมันจะสามารถพับกล่องได้นะครับแล้วตัวนี้เนี่ยเป็น Lego Hero นะครับ180 บาทนะครับอันนี้ต้องเด็กๆถึงจะรู้จักเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยมันเพิ่งมีเมื่อไม่ถึง10 ปีเนี่ยนะฮะเขาเรียกยูโน่นะครับเป็นเกมการ์ดของเด็กๆเขานะครับซึ่งขายดีมากกลุ่มประถมเนี่ยเล่นกันเยอะมากน้องสาวผมนี่เล่นอยู่นะฮะนี่ตัวนี้ เนี่ยพวกรถเนี่ยร้านอื่นเนี่ยจะมีน้อยมากนะครับร้านเราเนี่ยจะมีพวกรถเนี่ยเยอะที่สุดแล้วนะครับแล้วก็คันใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ15 บาทหมดนะครับพวกนี้ โอ้นี่159 บาทเองถูกจังเลยอ่ะ ไม่ถึง180ด้วยอ่ะ แล้วก็ของเล่นทุกอย่างของทุกอย่างไม่ใช่ของเล่นอย่างเดียวเสียหายเรารับเปลี่ยนเคลมหมดนะลูกค้าภายใน1 เดือนนะครับเรารับหมดเลยนะครับนี่พวกไฟเนี่ยลูกค้าวอลลี่กันเยอะนะครับเป็นลูกบอลมีไฟด้านในมีน้ำนะครับแล้วก็โซนของเล่นทั้งโซนตรงนี้เอามาโชว์ เฉยๆว่า มีตัวอย่างอะไรบ้างที่ลดราคานะครับลูกโป่งนะครับงานวันเด็กนะ ใครใช้เยอะๆนะครับต้องเป่าแล้วต้องแขวนเยอะๆนี่เลยครับนี่นะฮะลูกโป่งแล้วมีหลายลายหลายแบบมากนะครับ ลูกค้าครับ โซนของเล่นที่ลูกค้าเห็นทั้งหมดนี้เลยนะหมดนี่เลยนะ2 แถวนะ ไม่รู้กี่ร้อยรายการนะลูกค้าลดราคาหมดนะฮะวันนี้ทัดดาวแล้วเดี๋ยวมาเพิ่มอีกนะฮะประมาณภายในวันจันทร์เนี่ยจะมาเพิ่มอีกประมาณ30รายการนะครับลดหมดเลยนะที่ลูกค้าเห็นเมื่อกี้ผมยังไม่ได้โชว์นะตัวนี้ลดราคานะครับลูกค้าลดทุกตัวนะในร้าน 100% แต่ไอ้ที่โชว์อยู่ด้านหน้าคือโชว์ให้เห็นอุ้ยสวยมากลูกค้าเป็นรถถังนะครับแล้วก็สกรีนลายด้านบนนะครับนี่ก็ลดราคาอยู่เช่นกันนะครับสีแดงลดราคาสีเหลืองนี่ลดราคานะครับรถเนี่ยพวกนี้ไม่ได้มีโชว์ข้างหน้านี่ลดราคาหมดนะครับนี่15 บาทนะครับ ต่อคันนะครับ นี่ลดราคาหมดเห็นไหมฮะลูกค้าต้องมีนะ ของวันเด็กเนี่ยเพราะว่าอย่างช่วงเนี้ยเริ่มมีมาแล้วนะลูกค้าที่เป็นอบต.หรืออะไรพวกนี้เป็นหน่วยงานเนี่ยหรือว่าพวกบ้านเด็กกำพร้าเนี่ย เขามาซื้อผมทุกปีนะครับ คนหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นนะเอาของพวกนี้ไปแจกนะครับพวกเนี้ยเอาไปแจกนะครับแล้วก็วิธีการแจกของเขาก็คือว่าเขาจะดูว่า ผู้ชายมีกี่คนผู้หญิงมีกี่คนอาจจะเป็นคุณครูซื้อไปแจกนักเรียนนะครับไปจับของขวัญปีใหม่ของเล่นจะขายดีมากในช่วงนี้ผมก็เลยมาลดราคากัมพูชาจัดส่งได้กัมพูชาช่วงนี้ฮิตฮอตมากโทรมาหาผมหลายเจ้าแล้วนะภายในอาทิตย์นี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า2เจ้านะภายในเดือนนี้นี่ประมาณ 4-5 คนแล้วที่โทรมากัมพูชาเนี่ยวันล่าสุดนี้เป็นเมโลดีนะแต่เมโลดีผมมีลูกค้าที่เปิดร้านส่งผมก็เลย ยกให้เขาไปเลยนะครับลูกค้าใครที่สนใจเปิดต่างประเทศนะครับกัมพูชาพม่าลาวเราไปทำให้ได้หมดทุกที่นะครับแล้วเราก็เคยไปทำมาแล้วด้วยนะครับ แนวลูกค้าลดราคาหมดเลยนะครับสต็อกแน่นนะฮะรถถังดับเพลิงนะครับ signature ของเรา signature เราจะเป็นรถนะครับ คือไม่มี ที่อื่นนะครับมีที่ทัดดาวนะครับซะเยอะสินค้าเริ่มต้นโอ้ลูกค้า5 บาท3 บาทก็มีคือร้านเราจะไม่ได้เหมือนร้าน20ร้านอื่นที่รับมาถูกรับมาแพงก็ช่างขาย15อย่างเดียวเลยแต่ร้านเราอะไรรับมาถูกเราขายถูกอะไรรับมาแพงขายแพงดูว่าลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าว่าลูกค้ารับได้ที่ราคาทุนเท่าไหร่เห็นไหมฮะมันจะดีตรงที่ว่าเฮ้ยท่านี้รู้สึกแพงไปลูกค้าก็ไม่ซื้อได้แล้วก็ไปซื้อตัวที่ถูกกว่าร้านเราจะขายแบบนี้นะครับก็คือไม่ถัวเฉลี่ยให้ลูกค้าเลือกราคาทุนที่ลูกค้าพึงพอใจได้นะครับฉะนั้นอะไรเรารับมาถูกเราขายถูกอะไรรับมาแพงขายแพงไม่ใช่รับมา5 บาทก็มาขาย15อย่างนี้ลูกค้าจะเสียผลประโยชน์ซะเยอะนะครับของเราเนี่ยอะไรรับมาถูกขายถูกอะไรรับมาแพงก็ขายราคาสูงนะครับหรือว่าเนี่ยพวกนี้เกินราคาก็มีเนี่ยผมถึงตอบไม่ได้เนี่ยลูกค้าว่า ราคามันจะตายตัวที่เท่าไหร่นะครับอย่างอันนี้อันนึงเกือบร้อยก็มีนะครับเนี่ยตอนนี้เห็นไหมผมติดป้ายราคาไว้เนี่ยลูกค้าติดป้ายราคาไว้เนี่ยคือให้รู้นะครับว่าของลดราคาเนี่ย รายการลดราคาเนี่ยบอกราคาลดหมดเลยนะครับเห็นไหม ลดราคาทั้งร้านนะครับสต็อกแน่นๆนะลูกค้า เนี่ย ลูกค้าว่าสต็อกเยอะนะเขามาแจกกันสมมุติเขานับเลยว่าเด็กผู้ชายมี500คน500คนตรงนี้นี่ไม่รู้พอหรือเปล่านะครับนี่ไปหมดเลยนะพวกนี้นะครับนี่ไปหมดเลยนะไอ้พวกรถของเล่นพวกนี้ครับมีทุกปีนะครับผมไลฟ์ช้าไปด้วยซ้ำจริงๆผมต้องไลฟ์ตั้งแต่ต้นปีแล้วเพราะว่าช่วงนี้คนเขาก็เริ่มเอามาเนี่ยโบโบไปแล้วข้างบนเนี่ยลูกค้าเนี่ย โบโบนี่ไม่ใช่อะไรนะสต็อกมันหายไปนะครับ นะเดี๋ยวมาดูต่อนี่ลูกบอลนี่เมื่อกี้ก็ไม่ได้โชว์เนี่ยนี่ก็ลดราคานะครับนี่15 บาทนะครับแถวหนึ่งได้6ลูกเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมเขาชอบถึงชอบเข้ามาร้านส่ง20เพื่อซื้อไปแจกเพราะว่ามันถูก แต่ถ้าไปเข้าร้านของเล่นเหรอลูกค้า6อันนี้ผมว่ามีเป็นร้อยนะเนี่ยนะครับเนี่ยลดราคาหมดเลยเป่าฟองเนี่ยเมื่อกี้ก็ไม่ได้โชว์นะครับนี่เนี่ยเห็นไหมแล้วสต็อกเราแน่นเลยนะเพราะผมรู้ว่าวันเด็กจะมาเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะครับเป่าฟองเนี่ยแล้วสวยๆทั้งนั้นเลยนะเขาชอบแจกกันมากเลยนะครับวันเด็กเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย เดี๋ยวลูกสาวผมก็จะจัดงานวันเด็กที่โรงเรียนแต่ไม่รู้จะได้เปิดหรือเปล่าเพิ่งเปิดไปปิดอีกแล้วปิดเพราะว่าปีใหม่คนติดเยอะใช่ไหมครับโรงเรียนปิดอีกแล้วนะครับอันนี้ทำคล้ายๆ Baby Shark แต่ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับนี่ ถ้าเป่าฟองมันแตกมันเสียหายเปลี่ยนได้หมด ขายดีที่สุดเป็นเป่าฟองเป็ดครับแล้วขายมายาวนานมากที่ขายดีเพราะมีลูกเล่น เห็นไหมลูกค้านี่มันมีลูกเล่นนะมันมีเสียงนี่เห็นไหมครับไอตัวนี้ก็เลยขายดีนะครับ อันนี้ลายใหม่เพิ่งมานะครับพวกนี้เป็นลายใหม่เพิ่งมาเนี่ยลาย Baby Shark เนี่ยเพิ่งมา ใครมีลูกนะจะเคยได้ยินเพลงนี้ Baby Shark จุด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 เนี่ยอีตัวนี้แหละลูกค้าตัวนี้เลยนะ ตัวนี้แหละครับ แต่มันทำคล้ายๆนะมันไม่ได้ลอกเลียนแบบนะครับไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับ นี่ลายผลไม้ก็มานะครับลายรถไฟก็มีนี่นะครับ นี่ นะครับเป็นของเล่นเป่าฟองนะครับเอาเป่าเนี่ย จุ่ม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 แล้วออกมาแล้วก็เป่า นี่นะฮะเห็นไหมลูกค้าเนี่ยคือของเล่นเป่าฟองนะครับ มีมกหมดนะครับเนี่ยมกติดให้เห็นเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเอาไปขายเอาไปแจกเด็กไม่อันตรายแน่นอนนะครับ ต่อมา อันนี้โซนลูกโป่งบอกไปแล้วแต่ลูกโป่งนะเรามีหลากสีสันนะลูกค้าเห็นไหมครับงานวันเด็กก็ต้องมีการเหยียบลูกโป่งนะมีการเอาลูกโป่งไปตกแต่งงานนะนี่ครับทัดดาวเรามีสต็อกให้พร้อมเลยครับ สต็อกให้พร้อมแล้วมาที่ร้านทัดดาวไม่ต้องห่วงนะครับทุกอย่างเรามีป้ายราคาติดหมดเห็นไหมลูกค้าป้ายราคาเราติดให้ลูกค้าดูหมด โอเคเนี่ยครับของเล่นเรามีประมาณนี้นะครับวันนี้ พวกนี่ครับพวกของเล่นเด็ก ที่เป็นคุณไอกระดิ่ง ลูกค้าได้ยินไหม กระดิ่งนะครับก็มีนะครับครบมาของเล่นมาซื้อเพื่อแจกวันเด็กมาที่ทัดดาวมาครบจบนะครับสำหรับใครที่สนใจแฟรนไชส์ผมฝากไว้นิดนึงนะครับเผื่อลูกค้าแฟรนไชส์ดูนะครับเดือนนี้เรามีแถมคอมพิวเตอร์ไม่ใช่ระบบคอมนะครับแถมคอมพิวเตอร์นะครับเอาไปตั้งไว้เล่นในร้านหรือจะเอาไว้ทำงานนะครับเราแถมให้เลยนะครับแถมให้ฟรีนะครับตั้งแต่ไซส์ M เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ใครที่วางแผนจะเปิดร้านกับทัดดาวนะครับลูกค้าช่วงปีใหม่อย่างที่ผมบอกคือคิวแฟรนไชส์มันจะเยอะฉะนั้นพอคิวแฟรนไชส์เยอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกค้าต้องจองแล้วใช้ระยะเวลารอเนี่ยมากขึ้นนะครับฉะนั้นใครจะเปิดกุมภาตอนนี้ต้องจองได้แล้วนะครับ โอเคไป ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับลูกค้าวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ